ใครที่กำลังประสบปัญหาเหงือกเยอะ ฟันไม่เท่ากัน ฟันสั้น วันนี้ COSDENT มีวิธีแก้ไขมาบอกค่ะ
สวัสดีค่ะ สัญญานะคะ สัญญาสนันพัฒน์ค่ะ
ทำไมคุณซอนญ่าถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มเหรอคะ
ปกติเป็นคนที่เหงือกเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฟันไม่เท่ากัน แล้วก็ฟันเล็กด้วยค่ะ
แบบนี้ต้องให้คุณหมอแดนออกแบบรอยยิ้มให้ค่ะ
อันนี้เราจะมาเน้นในแง่ของเรื่อง character ว่าโอเคเรายังชอบอะไรที่เป็น character เดิมไหมหรือว่าอยากจะแบบ change เลย expect หรือว่าจินตนาการเริ่มชัดขึ้นเลยว่าสุดท้ายภาพ final ออกมาเนี่ยมีในใจไหมว่าชอบแนวฟันรูปแบบไหนหรืออยากได้อะไรยังไงบ้าง
เอาให้มันแบบยิ้มแล้วมันดีขึ้นแล้วมันทำให้มั่นใจเวลาถ่ายรูปขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากดีไซน์รอยยิ้มเรียบร้อย ก็พบว่าปัญหาของคุณซอนญ่าที่ต้องแก้ไขอันดับแรกเลยคือเรื่องเหงือก จึงต้องส่งต่อให้คุณหมอเฉพาะทางทำการตัดเหงือกให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สัญญานะคะ สัญญาสรันพัฒน์พีเตอร์เซนค่ะ
หลังจากตัดเหงือกไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็เหงือกเท่ากันค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยขึ้นค่ะ หลังจากที่ซาน่าออกแบบรอยยิ้มที่ COSDENT ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ซาน่าจะเข้ามาทำวีเนียร์ตัวชั่วคราวค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
คิดว่าแบบจะสวยขึ้นกว่าเดิมมากไหม
สวยแน่นอน
ขั้นตอนของการทำวีเนียร์ตัวชั่วคราว คุณหมอจะกรอหน้าฟันออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากฟันของคุณซอนญ่าไม่ได้มีปัญหาหรือว่าถูกกรอมาก่อนอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็จะแปะวัสดุที่เป็นคอมโพสิตที่ดีไซน์มาลงบนฟัน ดูว่ารูปร่างของฟันแบบนี้โอเคไหม ส่วนสีฟัน คุณหมอจะมีตัวอย่างให้เลือกมากมาย ของคุณซอนญ่าเลือกเป็นสี 1M1 หรือขาวสุดแต่ยังอยู่ในโทนสีฟันธรรมชาตินั่นเอง
ของจริงจะใสแล้วก็เงางามกว่านี้อีกเยอะมากเลยมันจะเนียนแบบสวยงามกว่านี้อีกแล้วตอนที่หลังจากตกแต่งเหงือกไปเสร็จเจ็บเยอะไหม
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ
ชิวๆเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่าของน้องแนวฟันก็ดูเปลี่ยนไปด้วยเนอะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันเดิมมันจะมีความแบบ แต่ว่าไอ้ฟันซี่เล็กมันจะหุบเข้าไปตอนนี้เราก็จะเติมตรงนี้ออกมาให้มันดูเรียงขึ้นมาแล้วจัดฟันใหม่เลยอ่ะ
หุบเข้าบางซี่
โอเคก็หลังจากที่ทำตัวชั่วคราวไปเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็หมอไปออกแบบดูรูปร่างพร้อมใบหน้าดีไซน์ที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นงานจริงเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ตัวงานจริงกันแต่ละซี่วันนี้สิ่งที่แตกต่างกับตัวชั่วคราวคือหนึ่งก็คือว่าฟันมันจะแยกกันหมดแล้วจะไม่ได้เชื่อมติดกันเป็นตัวชั่วคราว
อันนี้คือแบบมันสามารถเคี้ยวอะไรได้ปกติใช่ไหมคะ
ปกติเลยครับโอเคลองสังเกตดูนะสิ่งที่เราเห็นนะครับหนึ่งตัวเขาจะมีความเงางามมีความใสความบางของเขาเนี่ยจะบางอยู่แค่นี้เอง
หลังจากที่รื้อตัวชั่วคราวออก ก็จะติดแน่นชิ้นงานเซรามิกวีเนียร์ลงบนฟัน คุณหมอจะตกแต่งรายละเอียดฟันให้ธรรมชาติที่สุด
มันคือดี มันคือดี
เราจะมาให้คุณซอนญ่าดูผลงานกันค่ะ
เหมือนฟันจริงมาก เหมือนมาก
เหมือนมากใช่ โดยรวมเป็นไงบ้างครับ
ชอบ
นะดูสวยงามเลยเหมือนฟันจริงๆเลยอะ
ใช่
นะ
หลังทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงมากค่ะ เพราะปกติเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปลง IG อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ายิ้มมั่นใจมากขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจที่จะทำวีเนียร์หรือว่าตัดเหงือกนะคะ ก็ที่ COSDENT นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ก็มาปรึกษากันเยอะๆนะคะ
บอกเลยวันนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนฟัน แต่เป็นการเปลี่ยนครึ่งล่างของใบหน้าให้สวยขึ้น ส่งผลทำให้เรามั่นใจ เวลาหัวเราะหรือยิ้มก็มีความสุขมากขึ้น ใครที่กำลังประสบปัญหาแบบคุณซอนญ่าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของ COSDENT เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ